อาตมาไม่สามารถบรรยาย ทั้งหมดทั้งมวลให้จบในช่วงเดียวได้ แต่ในหนังสือใส่บาตรให้เป็นบุญอันนี้เขียนไว้ คำความไม่เยินเยอะแต่ถ้าผู้ใดใส่ใจอ่านพิจารณาอย่างจริงจังอ้ออ้ออ้อ <laughs> นะ สามอ้อสี่อ้อได้เลย คืออาตมาต้องการปลูกฝังสิ่งนี้ แล้วก็พยายามทำมาโดยตลอด เนี่ยแต่ทำมาก็ไม่ใช่ว่าหลายคนจะเข้าใจตามอาตมาทั้งหมดทั้งมวล มีคนมาล้างพิษที่นี่ มีความศรัทธามีความเลื่อมใสระดับหนึ่ง แต่นั่นแหละอาตมาก็เห็นอยู่ว่า โยมก็ยังไปทำบุญ แล้วก็หอบเนื้อไปเยอะแยะเลยนะ เรียกว่ามีเมนูพิเศษ นะเป็นเมนูที่เกิดขึ้นจากปาณาติบาต โยมเอาไปถวายวัดบางวัดแล้วโยมก็เอาขึ้นเฟซ อาตมามีโอกาสได้เห็นอ้าวนี่โยมเคยมาฟังอาตมาเทศเคยมาล้างพิษตับนี่ แล้วก็มาตั้งหลายครั้งเป็นปีๆ <laughs> แต่นั่นแหละ เราอาจจะไม่ได้บรรยายเขาฟังกระทั่งเขาซาโตริ หรือฟังแล้วก็อ๋อ ทำบุญที่ถูกต้องคืออย่างนี้เอง เขาจึงไปทำบุญแบบเดิมๆโดยเอาบาปเป็นทุนหวังว่าจะได้บุญ ซึ่งคนเหล่านี้เขาเชื่อพระมากกว่าเชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าเขาเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสบอกกับหมอชีวก พระพุทธเจ้าบอกหมอชีวกว่าชีวก ผู้ใดก็ตามที่ยังตถาคตหรือสาวกของตถาคตให้ยินดีในเนื้อสัตว์อันเป็นอกัปปิยะ คือเป็นของไม่ควร ผู้นั้นย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก นี่พระพุทธเจ้าบอกกับหมอชีวก ทีนี้โยมที่เขาเอาเนื้อสัตว์ทำอาหารไปถวายพระบางวัดเนี่ย เขาเชื่อพระ ที่พระท่านก็จะอ้างว่าถ้าไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจฉันได้ เฮ้ยถ้าไม่รังเกียจฉันได้พระพุทธเจ้าจะต้องสอนอีกทำไม เพราะคนไม่รังเกียจหมูก็กินหมูอยู่แล้ว คนไม่รังเกียจปลาก็กินปลาอยู่แล้ว จะต้องมาสอนกันอีกทำไม อ่ะถ้าโยมไม่รังเกียจเหล้าโยมดื่มเหล้าได้นะ ไอ้คนจะดื่มเหล้าต้องไปสอนมันไหมว่ามันดื่มเหล้าได้ต้องสอนมันไหม <laughs> คือแปลความหมายแบบผิดเพี้ยนเพี้ยน เอามาบอกสอนญาติโยมทีนี้ญาติโยมบางคนเนี่ยมันเข้ากันกับทิฏฐิของตัวไง ตัวเองก็ชอบกินเนื้อสัตว์ แล้วตัวเองก็หวังว่าถวายท่านแล้วเนี่ย ญาติที่ล่วงลับ ซึ่งตอนมีชีวิตอยู่กินหมูกินไก่ก็จะได้หมูกินได้ไก่กิน จะได้ไม่เป็นผีอดอยาก นะผีตายซากตายภาคสองภาคสาม นะก็เอาอาหารแบบนั้นไปถวายพระ คือเขาเชื่อพระแต่เขาไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าเขาเชื่อพระพุทธเจ้าเอาคำของพระพุทธเจ้ามาพิจารณาโอ้ใช่ฮะ ถ้าพระท่านยินดีในเนื้อสัตว์แล้ว เส้นทางของปาณาติบาตเส้นทางของการเบียดเบียนเนี่ยมันจะทอดไปอีกยาวไกล แต่ถ้าพระไม่ยินดีในเนื้อสัตว์แล้ว อ่ะอย่างตัวอย่างอาตมาอย่างเงี้ย ญาติโยมหลายคนอาตมาเชื่อนะว่าญาติโยมก็มีเมตตากับอาตมา หลายคนมาเอามะม่วงมาฝากเอาแอปเปิลมาฝาก เอาสาลี่มาฝาก เอาอะโวคาโดมาฝาก แต่ไม่มีใครเอาไก่มาฝากเลย ไม่มีใครเอาหมูทอดกระเทียมพริกไทยมาฝากเลย นะหรือว่าพะโล้ ขาหมูไม่มีใครเอามาฝากเลย เพราะอะไรเพราะหลายคนรู้ว่าหลวงปู่ท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์ ทีนี้ถ้าสมมติว่าอาตมาฉันเนื้อสัตว์ อ่าโยมวันมาก็เอาพะโล้ขาหมูมาฝาก อ่าไหนๆไปสำนักพุทธธรรมแล้วเอาพะโล้ขาหมูไปฝากหลวงปู่หน่อย โยมแดงมาก็ ทอดไก่กระเทียมพริกไทยมาฝากหลวงปู่หน่อย คนนั้นมาคนนี้มาทอดปลามา หรือว่าทอดปลาหมึกมา ห้าสิบคน มีใจปรารถนาดีกับอาตมา เราสัตว์ตายเท่าไหร่นึกออกไหม และถ้าสมมติว่าที่นี่หลวงปู่พุทธสาวกก็มี หลวงตาธรรมสาวกก็มี นะหลวงพี่สังฆสาวกก็มี มีอีกร้อยองค์ โอ้ ปาณาติบาตจะเกิดขึ้นอีกขนาดไหนนึกออกไหม นี่ไงถ้าพระยินดีในเนื้อสัตว์แล้วเส้นทางของปาณาติบาตก็จะทอดไปอีกยาวไกล การเข่นฆ่าการเบียดเบียนเหล่าสัตว์ก็จะเกิดขึ้นอีก ด้วยน้ำมือของคนไม่รู้ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเข้าใจท่านก็สอนให้รู้ เนี่ย คืออาตมาเนี่ยก็พยายามวางรูปรอยว่าวัด หรือสังคมศาสนาหรือพระ เป็นผู้ที่มีชีวิตอย่างไม่เบียดเบียน มีชีวิตไม่ใช่ว่าอยู่ได้ บนซากการตายของเหล่าสัตว์ ไม่เอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเรา ไม่ทำอย่างนั้น อาตมาวางรูปรอยแบบนี้มาตลอดทั้งที่ถ้าเรามาจะฉันปลาโอ้เยอะแยะเลย ถ้าจะฉันไก่ถ้าจะฉันหมูเยอะแยะเลย แล้วง่ายด้วย เพราะว่าในขณะบิณฑบาตเนี่ยคนที่เขา มีอาหารที่มีเนื้อสัตว์เยอะ เยอะกว่าคนที่ทานมังสวิรัติ แต่อาตมาก็ปฏิเสธมาโดยตลอด ทั้งที่ตอนมาอยู่สำนักพุทธธรรมใหม่ๆเนี่ย โอ้ สิ่งที่ได้มากสุดเลยก็คือนมกล่อง ลิโพ กระทิงแดงอะไรพวกเนี้ย กาแฟกระป๋อง ข้าวได้บ้าง กับข้าวที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ย พอเรารับแล้วโมทนาเสร็จแล้วก็ให้เขาเป็นลูกศิษย์ไป ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะ พูดได้ไงว่า ไม่มีกับข้าวที่โยมทำ ชนิดไม่มีเนื้อสัตว์ถวาย มีกับข้าวที่โยมทำมีเนื้อสัตว์ ซึ่งเรารับเสร็จเราโมทนาเสร็จเราก็ให้เขาเป็นลูกศิษย์ไป แต่อาตมาไม่แคร์ไม่แยแส